นะฮะ นี่เราก็อยู่ที่สวนนงนุชพัทยา ตอนนี้เรามา เที่ยวที่นี่ นี่นี่เป็นบรรยากาศ โอเค นี่เราก็มาเที่ยวที่นี่สวนนงนุชพัทยา โอเค นี่เราก็อยู่บนหลังกวาง เออ แล้วนู่นดิ มีลิงด้วย โอเค นี่เราอยู่กับแม่ฮะ แล้วก็พ่อ แต่ว่าพ่อไปทางอื่น โอเค ไปกันเถอะ โอเค มีเสือตัวใหญ่ๆเลยโห แม่ดูดิ เสือตัวใหญ่ๆกวาง อันนี้ สิงโต นี่เราเข้ามา ในฝูงสิงโต แล้วนะ เราจะ รอด เดี๋ยว ดึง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 อ้าว ไม่มีอะไร นี่เป็น ท้องสิงโต เอ้ย ท้องเสือ นี่อันนี้พวกสิงโตกับเสือ นี่แม่ แม่ดูสังเกตเห็นแบบว่า พวกสิงโตกับเสือใช่ไหม จะมาอยู่หน้า
อืม
หมูเพราะว่าจะเก็บหมูเอาไว้กินเอง
อืมใช่
จะไม่แบ่งใคร แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย นี่ หมูเต็มไปหมด เก็บไปกันต่อ แม่อ่ะ ไปทางไหนดี
เดินนอกแล้วไปออกทางนี้
โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราจะมาดูไดโนเสาร์ เป็นไดโนเสาร์ โอเคมา เฮ้ย เจออะไรอยู่ตรงนั้น มันคือตัวอะไร เห็นไหมน่ะ แม่
อืม
เห็นไหม
อืม
ตัวอะไรอะ ดำๆ แมว
นกค่ะ
นก โอเค นี่เราจะมาดูไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ นี่เป็นป่า เราก็อยู่บนสะพาน น่าจะแข็งแรง แต่ข้างหน้าก็น่าจะมีรูปปั้นไดโนเสาร์อยู่ ดึงๆ เป็นทางเดินเข้าไป เห็นตรงนี้มีตะข่าย เอาไว้เก็บต้นไม้ แต่ตอนบ่ายเราจะไปฮาร์เบอร์เลน แล้วก็ไปกินข้าว
อืม
ไปตรงนั้น เราเจอ คน
เดินลงบันไดดีๆก่อน
โอเค เดี๋ยวลงมาดูดีๆก่อน เราก็ลงบันไดมา ไม่เห็นมีไดโนเสาร์เลย แม่มาสิ แม่
ไม่เดี๋ยวตก
<laughs> ไม่ตกหรอก อืมเป็น บรรยากาศรอบๆอ่านี่มี นกแดง นกแดง เรียกว่านกแดงแล้วกันจำชื่อ มันมีฮิปโป นี่ โอเค เดินไปต่อเลย มีนกแดงจำชื่อไม่ได้เรียกนกแดง โอเค อืมนี่ช้าง มีเต่ายักษ์ อืม ด้วย โอเค อู้ โอเค ก็มีเพลงให้แล้ว เพลงแบบสบายสบายมี เอ้ยไม่ขึ้นจุ๊บ เสียวตก
ระวังกล้องตกนะคะโทรศัพท์ตกไปนี่พังเพลินเลย
<laughs> ไอ้ตรงนั้นมีตัวอะไรอยู่ข้างบน เห็นไหมโฟกัสหน่อย มีกิ้งก่ายักษ์ นี่ธรรมชาติ นี่ไดโนเสาร์จะถึงแล้วไดโนเสาร์ โอเค และนี่คือดงไดโนเสาร์ เห็นเด่นๆเลยนั่นก็คือ นั่นแหละ คอยาว ดื้อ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  This is dinosaur ดื้อดื้อ
ไปเดินไปดูกัน
ดื้อดื้อดื้อ ฮะเสียงแบบ ดัง ดูนี่คือ Jurassic World แบบ เล็กๆ แบบเล็กๆนะแบบเล็กๆ Jurassic World แบบเล็กๆนะ นี่ตู้โทรศัพท์
อืม
แต่ไม่มีอะไรเลย เป็นตู้โทรศัพท์ร้างที่โดนไดโนเสาร์บุก แล้วก็ถูกทิ้งร้าง นี่ก็เป็นเขาวงกต ที่ทำให้คน ตายลงไป เพราะฝีมือของแรปเตอร์ในเขาวงกตนี่อันนี้เป็นการโม่ มั่ว ไดโนเสาร์ โอเคเรากำลังจะเดินเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถึงแล้ว ไดโนเสาร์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  มีตัว ไดโนเสาร์ อืมนี่ไง แม่ขึ้นมาเร็ว อย่างเงี้ยมี สามเขา
ไปเดี๋ยวตกบันได
มี แพนด้า ฝูงแพนด้านับล้านตัว เป็นเหยื่อของไดโนเสาร์ ให้ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวขากลับนั่งรถกลับไปเลยไอ้คนเขียนข้างหลัง
อืม
ไอ้นั่นพ่อ ไอ้
ไหน
เดินอยู่นั่นน่ะ เห็นปะ
อืม อืม นี่ พ่อเห็นปะ ไม่เห็นหรอกไปดีกว่า อ่ะ โอเค นี่สเตโกซอรัส แล้วก็มีฝูง ตัวเล็กๆแล้วก็มีตัวใหญ่ๆนก ที่เห็นในเกม Jurassic World อันนี้ก็ได้ กดแค้นที่เลิกเล่นเกมนั้นไปแล้วก็มาอาละวาด นี่
ไอไปเกาะตัวไหนดู
โห ไอตัวฟันแหลมๆเนี่ยฟันแหลมๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้ เฮ้ยอันนี้ ได ไดเมโตดอน ไดเมโตดอน อืม ตึน นี่เวโลซิแรปเตอร์ ถ่ายรูปตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ถือน้ำด้วย เอาตัวนี้แหละ แม่ดูดิ
ไอตัวนี้มันไม่สวยแล้ว
ก็ตัวนี้มันถือน้ำไง
ตัวด้านนู้นดีกว่าใหญ่กว่าอันนี้มัน
ตัวนี้แหละ โอ้มีแรปเตอร์ โอ้โห แล้วก็ โอ้ นี่คือตัวเท่ากับขนาดของจริง
เอาตัวไหน
T-Rex
เอาตัวไหน
T-Rex T-Rex
ไปยืนตรงนี้มาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
นี่ไงเวโลซิแรปเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยหยุด
หันมาเลยหันมาเลย
ฮึบ เอ้ยโอ้โหมีแบบการคำราม เราจะเข้าไป เอ้ยโอเค จึ๊บ นี่เจ้าเป็นของข้าแล้ว นี่คือสัตว์ที่โหดที่สุดในยุค อาจจะมองไม่เห็นอาจจะมืด
ตัวนี้มีไอตัวนี้ด้วยไอตัวเขาใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อสามเขา ไทรเซราทอป นี่ตัวจริงใหญ่ขนาดนี้เหรอเนี่ย ตัวเบลเริ่มแล้วก็ถูกตัวนี้ลุมกิน คาโน่ฝูงคาโน่ ก็หมดแค่นี้แหละไดโนเสาร์ โอเคงั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่
เอาแล้วคุณลงไปเดินอยู่ข้างล่างเหรอ
ฮาร์เบอร์พัทแลนด์เลยเอ้ยไม่ใช่ฮาร์เบอร์พัทแลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์โอเคบ๊ายบาย